ฮัลโหลกาบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุพุทสุขคนมาพบกับนีนากับน <Okay. S 1> ้องเกดมื้อนี้สิมาเฮ็ดอันเมนูหมกเห็ดเฟืองเนาเพื่อได้เคยกินได้หมกเห็ดเฟืองนี่นอันนี้ก็เป็นเห็ดเฟืองที่จริงโลหนึ่งคันโลละเส้นแล้วว่าซื้อนี่ฮันบกหดกิโลซัมเนียนหกสิบพันกรีบทุกคนลันนี่นะหกสิบ <10. S 1> กับประมาณเกือบหน,นึ่งร้อยบาทเสมาเฮ็ดหมกเห็ดเฟืองคอามคาดยากไหมนี่ก็เคยกินเด้หมกเห็ดเฟือง นี่ซีมูลแล้วก็กำลังซีกะเคียมตำเครื่องเดี๋ยวจะให้เบิร์เด้อว่าเป็นจังได้เลยซองเอ๋นนทองเาสีปากันเห็ดอาหารหลาวเบิร์กันเลย <c oughs> นี่อันนี้ก็เห็ดเฟืองแล้วก็ซีมูแล้วก็ผักย่างเซมาตำใส่กันแล้วก็หิ่งหอกเด้อตัวนี้กำลังจี๊ดซอยหัวชิ้งไข่ก้อน <c oughs> เคยเหิ่งหอเมนูนี้นะเกด <c oughs> บ่คเคยอันนี้นาก็บ,บ่คเยคยถือกันแต่ว่าเห็นเขาเจ้าเห็ดเป็นตาแซ่บก็เลยว่าลองเบิ่งเห็นเห็ดเฟื่องมื้อนี้เป็นตาแซ่บบะแท้ว่าไปตลาดมานะไหคนเดียวเพ้อ์ยังได้เห็ดอันนี้นะ<ห>นโลนึงเป็นแสนแต่ว่าซื้อนี่บ่ฮอดโลอ่า60,000กีบมันเป็นเห็ดที่แบบคองหายากบ่หรือว่าจังได้ไตุดขนาดฮาร์มาสิตาม,มันคืนออันเครื่อง วี้ก็มีข้าวเบือมักเพ็ดแล้วก็กระเทียมหัวชิ้นไข่เนาะเห็ดหมกอันนี้นะมงเห็ดเฟืองแบ่นบั่นกันต <c oughs> อกใส่้นบดตำลงไป,ไปตำในลุ่มหุ่นตำเครื่องก่อนตำพอมันมุนเราจึงเอามาคนใส่เนาะมีมักเพ็ดมีกระเทียมแล้วก็มีหัวชิ้นไข่ข้าวเบือตำใส่น้ำกันทำมันเล็ก กรตักเซลเลยบันนี้มีข้อเบือเดอ้อนี่ข้อเบือแล้วก็มีม้วนกระเทียมข้าวจิ้มไข่ยังต่าง,างๆอยู่ในในี้ก็จะมีซีนมู่มีเห็ดเฟืองเนาะแล้มาคนผสมกันแล้วก็มีน้ำยานางพร้อมใส่บันนี้ชีห่อหมกเดอ้อบันนี้หอกับบเป็นปบันไดซัมนี้พอดี อืมเแบ็บนอนก็นได้เพแบบิ่งไดเพียบทางข้างเขาเป็นอยู่บนยอดภูส่าวหอมหมกเลย ึงงยัเด็กก็นังเฝ้าโมกอยู่นี่ยทาหมกสุกก่อนจะออกมาสีให้เบิงมาเป็นจังได้ใส่ซองบานินาผ่านลาะวสันต์บานิสิได้เปลี่ยนซองไม่เป็นน,นีนานอ่าเห็ดอาหารเนาะเนนาอุ๊เห็ดอาหารลาวขวาอาหารลาว เพราะว่บาบไดาไปหลอกไปเที่ยวใช่ละอยู่แต่หือนอยู่แต่ห้องขัวกินแต่ละมือเฮือนขัวกับบค่อยสะดวกเพราะว่ามันเศร้าห้องยู่แล้วห้องแคบนะขัวกินก็ด้คขัวอยู่ห้งา,นะา,หางนานาห้องเอาเพราะว่าเฮือนขัวอยู่ห้างในงบนล้มันติดกับห้องนอนเราบค่อยสะดวกคนแคบเด้แล้วก็กินมันอับเด้ก็เลยมันมาขัวอยู่ดางนานาห้องนี่ดังไฟขัวกินอยู่ห,าห้างนาคัน้ายมันอยู่ในดังไฟบได้มีแต่ใส่ไฟฟ้า เมอนหม้อไฟฟ้านะตเตาแก๊สกับบริใส่เป็คนท่ามาคือบุตรซื้อเตาแก๊สมาใส่ก็คือเนื่องมันแพงได้ซ่วงกับมันมีบนว่างได้มันแคบโผุดแล้วกัเวลายังกับบค่อยๆได้ใส่ตเตาแก๊สนะยานได้ใส่เป็นหมอ้อไฟฟ้าแล้วก็ดังไฟไล่กล,ลัว,นว,วเนาะเพราะว่าลืมแล้วเมนูตัวไปชิคัวย่าเจ้าเบิงเก็ตมาในคิดออกแล้วบ่ เอาาอเดี๋ยวนี้เขาเป็นแม่ครัวเราเด้์วัวเด้ไ,ดไ,ดไป็นเราไปเที่ยวเซาเทย์เดย์ครัวเดยหันเฮ็ดยังต้มมะพร้าวต้บักหุ่งวอะไรแล้วก็ฟันเซลบูยังเด้เมนูถนัดของเกตมอน,นีมันยังอาหารลาวเฮ็ดเป็นค่ะนะการ์บาตัวเองเชียวซ<า>ันถนัดนะออเออไปแจ็คบอกเองนะเมนยังล่ะต้มมะพร้าวซอดไข่ตูมี่แล้วก็ผัด ยังก็ข้าวผัดนะท็่เป็นอยูแ่แกงโบแกงกระดูกคางมือนะแกงน่อไหม้เป็นผัดคั่วอะไรนม่เป็นอยู่ใดมือนาที่โซฟี่มือเต็มๆให้เบิ่งเดอเนาะโอ้โหาแี่บ่าาเ,บบเน้ะก,ก็บ,บ่คคอยได้่วกินมาเฮดเวียกส่สนดแรกก็กินซื้อกินเอาเนะาะกอกินก็สสวนน้อยตัวเหน้นาก็คนอนข้งจะคัะค่วประจำอยู่ มือนี้ก็เป็นอีกมือที่น้องเกดคนพักเวียคนพักเวียคนกาญจนบุรมาเข้ากองหน,น่อมน้มนองมาเฮ็ดอาหารเพราะว่าช่วงนี้อันบริได้ไปไส่บริได้ไปเที่ยวไสอยู่แต่ห้องก็เลยว่าเฮ็ดแต่อาหันซะพอกระบอกคงสุท้ายยังคือกันกําลังคิดคอนเทนต์บออกเฮ็ดอาหารให้เบิง่งเฮ็ดอาหันจะเองกันะเป็นคน,นที่เฮ็ดอาหารบ่ค่อยเก่งเพราะว่าออกจากบ้านไปหน่อยลเลาวมาเฮ็ดเบี้ยขสุดไล่ก็จะซื้อกินหรือว่าเฮ็ดเมนู ง่ายๆคือน้องกีดว่าถอดไข่ในเนาะแล้วก็ตุ้มมีมีแต่ช่วงนี้เลยที่ได้มาเฮ็ดอาหารจริงจังเพราะว่าได้อยู่ห้องดูแลแเม่กับฮันมาเฮ็ดอาหารเพราะว่าเม่หันเป็นคนที่บบกินอาหารหนบากอาหารแบบมันบ้าหน่ะอาหารเป็นขัาวเป็นผัดอันเงี้ยเม่กับโบมักปั่นเด้อก็จะมักเป็นเปียงเป็นออกเป็นออมเป็นแก้เหรือเป็นหมกทีไหนเม่จะมัก เป็นคั่วเป็นผัดเทว่ามีน้ำมัน,นมก,กันได้หรอแม่คนบ่อยกินวันนี้ก็มาเห็ดหมกเห็ดเฟืองให้แม่กินแล้วก็เลือดเลยเลือดเดียวกับว่าสิไปเห็ดอ้อมเห็ดเกาะเกาะเห็ดใส่กระดูค้างมุง้ง้าหมกสุกก่อนแลจะมาซิมให้เบิ่งว่าเป็นจังได้เนาะโค้งช่วงนี้ก็ติดตามเกี่ยวกับการเหตุอาหารเราพวกนี้หน้าไปก่อนนะมีโอกาสได้ไปเที่ยวกับสิาพาไปลกท่องเที่ยวจริงจริงแตอยากไปท่องเที่ยวเป็นคนเนึ่งที่มักกันท่องเที่ยวธรรมศาสตร์ที่สุดแต่ว่าบ่มีโอกาสเพื่อ แม่ก็เป็นจ้าเสีเลยมาดูแลแม่พ่อกัอยู่บ้านเท่เดียวเราพาเบิ่งน้ำกันเราตอนนี้ถ่ายคลิปกับอย่างบอยบุปั่นได้เพื่อเนาะอุปรกรณ์อย่างบุ๊คก,ก็คือไมโครโฟนกับบุ๊มีในหน้าหันแยกได้ไมโครโฟนแต่กับบุ๊มหูกันยี่ห้อได้ดีรุ่นได้ดีบุ๊เคยใส่กปกติถ่ายกับใส่เสียงแบบธรรมดาเลยแล้วก็ทำสัตว์ก็ใส่ผู้ฟังใส่สเบาว่านะแต่ว่า มันบ่ค่อยสะดวกยางได้ใหม่ให้โหได้แนะนำมาเดยว่าลุนได้ดียีโฮได้ดีในไมโคอโฟนทุกคนแนะนำมาเด้เอ<ป>แล้วแล้ววัดนี้ไข่เบิง้งซีมเบิงเบ้งว่ามันสีเป็นจังเดยครั้งแรกในชีวิตนะคะเออโหนะเป็นกินอยู่เป่าเออหน้าตาเป็นตาแซบยี่ได้ลองกินบัน,นี้ซิมึงดูแซบ บริชิมเธอมาแสบก่อนละแสบเป็นยังได้แสบบอ,อ,อางอสบแสบ กินน้ากันเดอ้อสุกแล้วมหมกเฮดกินกับข้าวเหนียวกินข้าวซอยคนทั้งโกินข้าวซอยก็บอะไรแสบจาบหมึงเป็นเปลือกลองหมึงเริ่มก็ได้อยากลองหมนะึกแสบอยู่กัน